เธอร้อง อยากให้เธอเจ็บ ไม่อยากให้เธอทุกข์ใจมากไปกว่านี้ ฝืนทนไปเสียเวลา
ว้าย ว้าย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 
ช้า ไม่อาจเป็น อย่างใจเธอต้องการ ชั่วและดีประสานลาจนเป็นฉันเกินจะเปลี่ยนแปลง อยากให้เธอร้องไม่อยากให้เธอเจ็บ ไม่อยากให้เธอทุกข์ใจมากไปกว่านี้ ฝืนทนไปเสียเวลา เปล่า ช้าหรือเร็วก็ปวดร้าว
ชอบไหมลูก โอ้โห มันฟินฟิน
เสียเวลาเปล่า
นวดเหรอนวดเหรอ นวดสปาค่ะ แมวนวดสปาค่ะ โอ้โห โอ้โห ให้ดูตูดนะคะ ให้ดูตูดแมวค่ะ นกมาค่ะ นกมา นกมาค่ะ นกมา วิวินกมา นกมา ดูนกสิ
ไปเสียเวลาเปล่า ช้าหรือเร็วก็ปวดร้าว
มันหยาม มันหยาม นกมันหยาม บ้านนี้มีแมวนะ กลัวไหม ไม่เห็นกันกล้ากันเลย บ้านนี้มีแมวนะ จะหยามกันเกินไปแล้ว อืม อืม แป๊บนึงพี่ ป้าเอ๋ ป้าเอ๋ อ้าว ตูดเบ้อเร่อเลย โอ้โห ให้ดูตูด ดูหน้าแมวนะคะ ดูหน้าแมวโหดมากๆ ตัวนี้ ตัวนี้โหดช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 ดเลย ตัวนี้โหดชดชด <laughs> โหดไหมโหด โหดมากมาก ตัวนี้ ตัวนี้ ใจดี อุ้ย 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 อุ้ย